หลอดเดียวเนี่ย10 บาทนะครับทุกท่าน บ้านทรายทองมีน้องพจมาน มีหญิงใหญ่ หญิงใหญ่หญิงใหญ่หญิงใหญ่ มีชายกลางและก็มีชายน้อย ยึดข้างไว้
เอานะครับเตรียมตัวนะครับ
เตรียมพร้อมนะครับ
เป็นเพียงการแสดง เอาครับบ้านทรายทองมีน้องพจมาน มีหญิงใหญ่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 
หญิงใหญ่เห็นยังชี้เลยนะ
มีหญิงใหญ่ หญิงใหญ่หญิงใหญ่หญิงใหญ่ เดี๋ยวนะครับยับอีกพื้นที่หมู่นี้พ่อ
ใหญ่กว่า
แม่วันจันทร์แม่วันจันทร์ วันจันทร์มือเกิดเพลินแม่ยับท่านอีกมองนี้พื้นที่ใหญ่พ่อ บ้านทรายทองมีน้องพจมาน มีหญิงใหญ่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  มีชายกลางและก็มีชายน้อยชายน้อย ชายน้อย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  คือไหมครับ
คือบอก
ครับขันคือแล้วเอาอีกรอบหนึ่ง
แต่ว่า อัน ไอ้แท้กลางเราทำไทยเฉยดิเราอยากหูจักว่าผู้ใดเป็นสาวผู้ใดว่าท่านใดเป็นสาว ตอนหญิงไง ขันผู้ใดมีประสบการณ์แล้วสิหญิง ขันผู้ใดประสบการณ์หน่อยก็ยับหญิงหญิงใหญ่ ขันว่าท่านใดมีประสบการณ์หญิงใหญ่ เวียนนะ เดี๋ยวจะมา แม่จิ้มครับ มันนี่ใส่แพมเพิร์ดมากเลย ผมเป็นห่วงนี่ อาจารย์
บ้านทรายทองมีน้องพจมาน มีหญิงใหญ่
หญิงใหญ่หญิงใหญ่หญิงใหญ่สังเกตนะ
มีหญิงใหญ่
หญิงใหญ่หญิงใหญ่หญิงใหญ่
มีชายกลาง
และก็มีชายน้อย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 
จะบอกเราทำให้แค่หน่อยเหมือนกัน แค่หน่อย แม่อยู่จะบนเดียว จะบนเดียวครับ
เอาจังสี่ซะ
ใช่หน่อยไปครับใช่หน่อยครับ
ฮอดบัตรชายหน่อย ฮอดบัตรชายหน่อยนี่ให้ข้างไว้
ข้างไว้ว่าใช่หน่อยข้างไว้เดี๋ยวผมจะสัมผัส
คันผู้ใดว่าข้างใช่หน่อยว่าได้เข้าไปนะโม
เอาใช่หน่อยไปก่อนครับ
นี่ว่าได้ไปเห็นแม่
ไปแถว
เดี๋ยวนี้นะเจ้าอ่ะ
เมื่อคืนนอนหลับดีครับ
ดีอยู่นะ
บ่แม่นเราปวดแขว หมอฟันกับมาเดี๋ยวมัน
ใช่ใช่หน่อย ไอ้ เห็นใช่หน่อยว่าเป็นเห็นยาปวดหาย ยาอยู่ตำบลไหนครับ
อันนี้ใบขับขี่ตัวนี้
หรือจ้ะ
ตำบลนะ ใช่หน่อยไหมครับ บ่เป็นอย่างหรอกครับเพราะว่าเฮา ถือว่าเป็นการแสดงหน้าเวทีนะครับผม อยู่ตำบลไหน
ตำบลบะบือ
แต่มาเบอร์อันนี้แหละผู้หนึ่งบ่ได้เข้าไปพอหมู่เนี่ย
เห็นแววละสองแล้วก็จดบันทึกจดบันทึก
อยู่ตำบลไหนครับแม่วันครับ
เออทุ่งค่ะ
อันนี้อีกผู้หนึ่ง อยู่ตำบลไหนครับ
เอาใช่น้อยแม่ข้างไว้อย่าเฝ้าหัวเราะหมู่กับของกะสิถือกอยู่
ตำบลไหนครับ
ทำทางนี้
ใช่ เอาอันนี้ให้เขาไปก่อนหมู่เลยครับ
เป็นจังได คือว่าหมู่
ใช่หน่อยไปหัวเลย เอาอันนี้ให้มันทำใจสุดอันเปลี่ยนผู้ใส่แพมเพิร์ดเลยนะ
ซื้อมาพ่อบ่ล่ะมันน่ะ
ครับไอ้ทำใจก่อน อยู่ตำบลไหนครับผม
เอา
แล้วครับ
ไ
เอาเรื่องอะไรออกผู้เลยหลายครับเรื่องออกผู้เลยหลายครับ เอา
เอ็ด
ไอ้เป็นเชื่อตามันได้ จีตำบลไหนครับ แม่มีลูกสาวครับ เดี๋ยวแม่จะเขาบอกน้องผมกัน ลูกสาวอยู่อายุได้ไหมครับ
โอ้ยหนาวพี่ไปไหน โอ้ยแม่พี่ผู้ฟังผู้ชมอยู่ทางพี่เนี่ย
ไอ้เพิ่นอยู่สักวันไปคือหัว
ก็เป็นคือกระมูเนาะ ไปใส่เบิร์ดท่านน่ะ
อันนี้ใส่ความสัมพันธ์ส่วนตัวจะสิเห็นคักไรอัน คู่บอก
โอเมนครับ เสียงหัวเราะเคล้าคลอกับน้ำตา
ไม่ได้แม่อยู่ตำบลไหนครับ เอาคุณแม่ส่วนอย่างกับเขาอยู่บ้านเดียวกัน จำหอดตำบลเจ้าของบ่ได้ถ้าเก่งอันวิทยากรข้างหลังบ่ต้องเก่งนั่นเพิ่นเลยครับเลย พี่แตนทั้งนางเมืองทั้งนางเมืองก็ได้
คุณพี่สุครับ ตอนนี้พี่สุแล้วก็ไปเป็นชายหน่อยอยู่ข้างผมคือกัน
พี่สู้มันลุ่มซอยงูนะเห็นงูป่ะ เอาสังเกตแม่ยืด ใช่โอ้ ทุกไม่ใช่ โอ้ยอาศัยส่งชุลมุนข้างนอก อันนี้กับบ้านเดียวกันแต่ว่าคนละมู อยู่จังหวัดไหนครับ ถามตำบลไม่ถามจังหวัด
ลงทีบ ลงทีบลงแดนเลยบัด
เอาลง อยู่จังหวัดไหนครับ ที่แรกเขาว่าตำบลมันผมไม่ถามจังหวัดเลยครับ น้องเจี๊ยบกินข้าวไหมครับ กินแล้วเหรอครับครับผมครับ
เอาเป็นชายน้อยน้ำเขาอยู่บ่ทางคุณก็ได้ เนาะไม่ต้องเป็นดอก
อยู่ตำบลไหนครับ
ผมค่านี่ค่ะ
เอาตรงด้านนี้คือเหรอครับขอบคุณเลยครับ คุณอีกก็คือครับยังไม่ทันอยู่ครับ
เอาถามเล่าสักวันเนี่ย
เอาที่ ถามเรา อยู่ตำบลไหนครับ ตำบลของนี่ค่ะ โอ้ยคือขโมยดีครับอย่ามันมาถามแล้ว
อันนี้เราเป็นชายหน่อยไง
แค่หน่อยไงนะครับ
อันยังไม่
เอายังมาครับยังมายังมา บาทนี้
อันอย่าออกจากกันยังน้อยเนี่ยมัน หญิงใหญ่เนี่ย
เอาเตรียมตัวนะครับ